ลูกน้องที่ถูกใจต้องไม่ขาดลาหรือมาสายบ่อยๆ คงไม่มีบริษัทไหนครับในโลกนี้ที่ปลาบปลื้มลูกน้องการมีลูกน้องที่มาทำงาน 3 วัน ลาอีก 2 วัน หรืออีก 1 สัปดาห์ ทำงาน 5 วัน แต่คุณเธอหรือคุณท่านมาสายกันไปแล้ว 4 วัน ซึ่งถ้าเป็นเช่นนี้ครับอนาคตบริษัทก็คงดูจะขมุกขมัวและมืดมนไปแน่นอนครับเพราะพนักงาน อันเป็นบุคลากรของบริษัทเนี่ยไม่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเลยแม้แต่น้อย การทำมาทำงานนะครับไม่ตรงเวลาเช่นการเข้างาน 8.30 บ้างก็ควรที่จะมาก่อนเวลาสัก 10 นาทีหรือ 15 นาทีหรือเปล่าล่ะ หรือเวลาเข้างาน 9 โมงก็มางานเวลา 8.45 หรือ 8.50 การมาทำงานให้ทันเวลาครับไม่ใช่มาทำงานแบบเฉียวเฉียดครับหรือทันตอกบัตรหรือเครื่องตอกบัตรเนี่ยได้บันทึกเวลาพอดิบพอดี เวลาเข้างาน 9 โมงตรงก็คือหอบออกมาตอกบัตร 9 โมงเป้งนะครับแบบนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่พึงปฏิบัติ และไม่ใช่พฤติกรรมที่เจ้านายจะปลื้มเท่าไหร่นัก เพราะเมื่อกล่าวในแง่การปฏิบัติแล้วเมื่อคุณมาถึงออฟฟิศแล้วคุณแทบไม่ได้ลงมือทำงานด้วยซ้ำบางคนก็มาถึงก็ไปเข้าห้องน้ำ แต่งหน้าทาปากก่อนสักรอบหมดเวลาไปแล้วอีก10นาทีครับ กลับมาที่โต๊ะก็เปิดคอมพิวเตอร์ระหว่างการรอโหลดเครื่องเสร็จก็เดินไปชงกาแฟสักแก้วหนึ่งหมดไปแล้ว10นาทีพอชงกาแฟเสร็จแล้วก็เดินมาหน้าคอมพิวเตอร์เข้าอินเทอร์เน็ตเช็คอีเมลส่วนตัวอ่านดวงประจำวัน อ่านข่าวสารบ้านเมืองอ่านข่าวสารซุบซิบดาราหมดไปอีกครึ่งชั่วโมงครับ บางคนเนี่ยขอเมาเรื่องละครหน่อยเมื่อคืน กับเพื่อนเนี่ยร่วมงานด้วยกันเมามันอยู่20นาทีหรือมากกว่านั้น เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยกว่าคุณจะเริ่มงานแบบจริงๆจังๆเนี่ยนะครับคุณใช้เวลากับเรื่องส่วนตัวอันเป็นเวลางานอีกชั่วโมงกว่าๆและถ้าหากคุณเป็นเจ้านายครับ คุณคงไม่ค่อยพอใจกับพฤติกรรมนี้ ของลูกน้องเป็นแน่ จริงอยู่ครับ คุณมาทำงานทันเวลาแต่คุณเอาเวลางานช่วงต้นๆของวันเนี่ยไปทำเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องส่วนตัว เวลาประมาณสัก 1-2 ชั่วโมงในแต่ละวัน บริษัทต้องเสียหายจากการทำงานจากการไม่ทำงานครับของคุณเนี่ยเมื่อรวมๆกันแล้วก็ประมาณ1ปีครับเมื่อคูณด้วยจำนวนพนักงานที่มีพฤติกรรมเช่นเดียวกับคุณมันย่อมทำให้บริษัทเสียผลประโยชน์ไปโดยไม่น้อยทีเดียว หรือคุณจะเถียงว่าไม่ใช่ครับ หลายๆบริษัทครับโดยเฉพาะบริษัทองค์กรใหญ่ๆที่มีพนักงานบริษัทเกินหลักร้อยเกินไปเนี่ยจึงมีระเบียบเคร่งครัดนะครับเพื่อให้พนักงานเนี่ยที่อยู่ในกฎระเบียบแบบแผน มีการตอกบัตรเข้าออกสำหรับการสแกนบัตร มีเครื่องสแกนลายนิ้วมือมีอุปกรณ์เทคโนโลยี แล้วก็มี ควบคุมพนักงานในบริษัทของตน เพื่อไม่ให้บริษัทได้เสียผลประโยชน์ พนักงานบางคนก็ อาจจะเคยอยู่บริษัทที่ยืดหยุ่นไม่จำเป็นต้องตอกบัตรเข้าออกบ้าง เจ้านายเชื่อใจในพนักงานของตนบ้าง พนักงานบางคนอาจจะมาสายนิดๆหน่อยๆ แต่ถ้าเข้างานได้สำเร็จสมบูรณ์ก็ไม่มีปัญหา เจ้านายก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่หากคุณย้ายเข้ามาในทำงานบริษัทที่มีรับกฎระเบียบเคร่งครัดนะครับ ถึงเวลาแล้วครับที่คุณต้องปรับตัวครับ เพราะถ้าเราติดอยู่กับนิสัยเดิมๆ มาสายสัก5นาที10นาทีคงไม่เป็นไร เดี๋ยวทำงานชดใช้ให้ เลิกช้ากว่ากำหนดครึ่งชั่วโมงก็ยังได้ มันไม่ใช่วิสัยของคนที่เป็นความเป็นมืออาชีพครับ คนที่รู้จักหน้าที่ความรับผิดชอบของตนเองเป็นอย่างดี เขาถึงเป็นคนที่มีความเป็นมืออาชีพ เพราะถ้าหากมีคนคิดแบบคนประมาณสักแผนกละ2คน บริษัทรวมมีทั้งหมด 20 แผนก รวมกันเป็น 40 คน คิดเป็นจำนวน 30% ของพนักงานทั้งหมดในบริษัท เพียงแค่นี้ก็ทำให้กฎระเบียบที่วางไว้เนี่ยไร้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ และเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับพนักงานคนอื่น เพราะฉะนั้น เห็นว่า เอ๊ะ ทำไมคนนั้นทำไมสายได้ ทำไมคนนี้เราสายบ้างไม่ได้ ประมาณนี้นะครับ และคุณในฐานะที่เป็นผู้เริ่มทำลายกฎเจ้านายหรือเจ้าของก่อตั้งบริษัทเนี่ย คุณคิดว่าตัวเองยังสามารถทำงานบริษัทต่อไปนี้ได้อีกหรือ หรือเจ้านายจะเก็บพนักงาน หรือเก็บคุณไว้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้แก่พนักงานคนอื่นหรือไม่ ไม่แน่ครับ คุณอาจจะต้องเตรียมตัวหางานใหม่ว่าจะเนิ่นๆนะครับ เพราะเจ้านายไม่ปลื้มคนแน่นอน ส่วนพนักงานที่ชอบลาเป็นอาชีพและทำงานเป็นอาชีพรอง ไม่ว่าจะเป็นลากิจ ลาป่วย ลาคลอด ลาพักร้อน แม่ไม่สบาย พ่อท้องเสีย พี่ตาแดง น้องอีสุกอีใส เอาลูกออกหัด เพื่อนจะบวช แฟนจะพักร้อน เรียกว่าสารพัดจะหาสรรหามาลา จริงอยู่ว่าบางสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณเนี่ย มันจำเป็นที่ต้องคุณดูแล หรือช่วยเหลือประคบประคองให้สถานการณ์นั้น หรือเหตุร้ายต่างๆนั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ แต่สำหรับคนที่เป็นเจ้านายเนี่ย เป็นผู้จ่ายเงินเดือนให้แก่คุณ การที่คุณมา 3 วัน ลาหยุด 2 วัน ใน 1 เดือนมีวันทำงาน 24 วัน คุณลาไปแล้ว 8 วัน และแบบนี้ใครจะจ้างคุณทำงานกันล่ะครับ เจ้านายอาจจะบอก คุณลาออกไปจัดการธุระส่วนตัวให้จบสิ้นก่อน แล้วต่อจากนั้นจะว่าอย่างไรก็คงเป็นเรื่องอนาคต แต่คงยากครับที่จะรับพนักงานที่ทำธุระมากอย่างคุณเข้ามาทำงานอีกครั้ง เพราะฉะนั้นครับกฎข้อแรกของการเป็นพนักงานที่ดีครับ และทำให้เจ้านายรักก็คือ การมาทำงานให้ตรงเวลา และไม่ขาดลาหรือมาสายบ่อยๆ พยายามอย่างยิ่งที่จะรับผิดชอบ ชีวิตส่วนนี้ของคุณให้ดี เพราะมันหมายถึงความรับผิดชอบอื่นๆของคุณ ก็จะถูกประเมินจากเจ้านายไปด้วย เพราะหากแต่การมาทำงานให้ตรงเวลาหรือมาทำงานทุกๆวันนั้นยังไม่พอที่สามารถที่จะทำได้อย่างสมบูรณ์แล้ว งานอื่น ก็เป็นเรื่องที่ คุณจะรับผิดชอบมันดีได้อย่างไรครับ เจ้านาย ของคุณเนี่ยคงคิดว่า ไม่คิดต่างไปจากนี้แน่นอน ผมเชื่อมั่นไว้ ถ้าหากคุณยังไม่เข้าใจคำว่า ถ้าหากคุณยังไม่เข้าใจว่าทำไมเจ้านายถึงรักพนักงานคนนี้ เรียกหาแต่พนักงานคนนั้น ชื่นชมแต่พนักงานคนนู้นอยู่เป็นประจำ แต่ตัวคุณเองครับไม่เคยสักครั้งครับ ที่จะ เจ้านายจะพูดแสดงถึงความเอ็นดูแบบนั้นบ้าง ลองหันกลับมาดูตัวเองสิครับว่าคุณบกพร่องตรงไหน โดยเริ่มต้น ที่การมาทำงานของคุณเลย ว่าคุณ เป็นคนที่ชอบลา มากธุระ หรือมาทำงานสายเป็นประจำหรือไม่ ถ้าใช่ ก็ปรับปรุงเสียตอนนี้ครับ ก่อนที่คุณจะไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะแก้ตัว เพราะฉะนั้นครับทำงานให้ตรงเวลานะครับ ฝากติดตามไว้ครับสำหรับ ในเวอร์ชันนี้ เป็นลูกน้องที่ถูกใจเจ้านาย เป็นเจ้านายที่ได้ใจลูกน้อง ผมมั่นใจครับว่าคนฟังคลิปนี้ เราจะมาทำงานตรงเวลาและไม่ขาดลามาสาย จนมากเกินความจำเป็น สวัสดีครับ